มังกรกีต้าร์ by ช่างสตีฟอั๋นมังกร นะครับเอ่อ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ยอดนิยม ยามาฮ่าครับ ปัดเงา นะครับ ลบรอยค่าออกไซด์ออกจาก fret นะครับ แล้วก็ป้องกันสนิม fret ดูใหม่ยิ่งกว่ามือหนึ่งอีกนะครับ เงาวิงวิงเลย นี่ก็รอมันแห้งนะครับ ก็รอ lemon oil มันซึมเข้าเนื้อไม้นะครับ มาเปรียบเทียบของมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่ง เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ กับ ที่ลูกค้าเอามาให้ทำคือเป็น ยามาฮ่า เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ขึ้นขี้เกลือตอนแรกนะครับ จากภาพเนาะ ครับลองเปรียบเทียบกันดูนะ นะครับ ต่อไปก็จะมาลองเทียบกับสินค้ามือหนึ่งในร้านนะครับ เดิมๆโรงงานมาเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ ของเราก็เด่นชัดกว่าชัดเจนนะครับ ก็สปาเฟด ปัดเงา นะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย